น่ารักขอบคุณครับ มาแล้วมาแล้วเต้าพี พี่ตังเมมีความสุขก็ดีใจนะแล้วโบมีความสุขหรือเปล่าโบก็มีความสุขเยอะๆนะโอเคไหม อยากหิวใจ ที่จริงบอกว่าไปที่ไหนก็ได้หรือว่าเอาใกล้ๆก็ได้ที่แบบ นั่งรถไฟ นั่งรถไฟก็ได้ถ้าแบบ feel อยากประหยัดงบอ่ะพี่เมย์เคยนั่งรถไฟไปหัวหิน คนเดียว แต่แบบไปกลับอันนั้นก็อันนั้นก็สนุกดีแต่อันนั้นนานแล้วอะจำจำ feeling ไม่ค่อยได้รู้แต่รู้สึกว่าแบบชอบเหมือนการไปเที่ยวคนเดียวสำหรับเมย์อะมันคือเรื่องปกติไปแล้วแต่ทุกคนจะแบบตกใจแต่เมย์ก็คือแบบ เออมันคือเรื่องปกติมากสำหรับเมย์ เมื่อคืนด้วยอะเปล่าเลย <laughs> เฝ้าสระผมเขาไม่ได้สระผมเมื่อคืนเขา เมื่อคืนไปนวดเมื่อคืนไปนวดกันไม่ได้สระผม เมื่อคืนก็คือไลฟ์เสร็จแล้วก็ไปนวดกันแล้วก็เลยกินส้มตำเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวกัน พรุ่งนี้ทำงานให้สนุกขอบคุณค่ะฝันดีนะ เห็นพี่ตังเมพี่ก็เห็นอืมพี่ฝน ผมน่ารักที่สุด ติดละครวิญญาณแพทย์สยามมากเป็นไงกันบ้างเนี่ยพรุ่งนี้ไปถ่ายต่อพรุ่งนี้ไปถ่ายซีนจบ พรุ่งนี้ซีนจบแบบของแท้แต่ว่ายังไม่ได้ถ่าย คือแบบเอ็นดูมากเลยอะทางทีมงานทุกคนคือแบบต้องถ่ายไปออนไป อันที่ออนวันเนี้ยแอบบอกว่าแบบเพิ่งถ่ายอาทิตย์ที่แล้วเองแล้วเขาตัดออกมาเร็วมาก สภาพหนูตอนนี้ยังอยู่คนเดียวไม่ไหวแต่อยากไปพัก อยู่ได้เดี๋ยวเราก็อยู่ได้ จะจบแล้วใช่ค่ะอีกไม่กี่ตอนเองก็จบละ ขอบคุณฮะ ชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม วันสุดท้าย ได้นั่งดูดาวข้างเธออีกหมื่นวัน สักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆ หนูกับแม่ดูทุกวันเลยจริงเหรอแม่ก็ดูเหรอ พี่เมย์ก็อยากดูทุกวัน แต่นี่ก็ไม่ค่อยได้ดู แต่วันไหนไม่ได้ดูก็ไปดูผ่าน ไปดูย้อนหลังผ่าน True True ไอ ดี เราสามารถพูดได้ไหม I love TikTok นะ เมื่อวานไลฟ์ TikTok ของช่องอ่ะ ก็โดนเตือน I love TikTok นะ เจออีกแล้ว เฮีย ทำไมอ่ะ เฮียคิดถึงน้องใช่ไหม มีพี่เมย์อยู่ทั้งคน ใช่ เมื่อไหร่ที่เราเรียนรู้อยู่กับตัวเองให้ได้ แล้วก็รักตัวเองให้มากที่สุด เมื่อนั้นเราจะมีความสุขที่สุด แม้ว่าสนุกดี เมื่อไหร่เอิ้งหลงจะตายก็ไม่รู้ ฝากพี่จันดูแลเจ้านางด้วย พวกเราต้องรอด สรุป จันตุยเย่ก่อน เจ้านาง นับปีกี่โมงละ ประมาณสองทุ่มสี่สิบห้าลงนะ แช่งผี เหนื่อยแทน ทั้งคนจะฆ่า ทั้งผีจะฆ่า โอ้ บางทีจันก็สงสัยนะว่าจันเกี่ยวอะไร มานานแล้วหรอ ยังไม่นานมากค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายละครเช้า จันไม่น่าตุยเพราะมีพี่ยอด ไอยอดจะช่วยอะไรได้ โห ตัวต้องใหญ่ โดนศอกเข้าไปนิดเดียวก็คือสลบ แอบเอ็นดูนะ แล้วบทชื่อจันมากี่เรื่องละ ชื่อจันมาเรื่องแรก แต่เออ แต่ว่ามี มีอีก มีเรื่องแรกเลยอะที่ชื่อชมจันทร์ อืม แต่ว่าอันนั้นก็ไม่ ไม่ ไม่เคยแบบ ไม่ ไม่ได้เรียกแบบว่าจันอย่างเดียว อันนั้นคือเรียกชมจันทร์ตลอด เหมือนแบบเวลาคนเรียกชื่อก็จะเรียกเป็นชมจันทร์ตลอด เรื่อง เออ ทำไมจะชื่อจันเยอะจัง แล้วก็มีไปรับเชิญ เรื่องที่สองก็จันทา เออ นี่ลืมไปแล้วนะว่าเคยชื่อจันทาด้วย ไอแดง รอเจอไอแดงเลย <laughs> อย่าว่าพี่ยอดอย่าว่าพี่ยอด มีละครอะไรให้ติดตามบ้าง น่าจะเป็นช่วงสิ้นปีเลยค่ะ เรื่องบุหลันมันตา บุหลันมันตาเป็นนิยายมาก่อน เป็นนิยายใน ใน ซี เอ็ด เหรอ หรืออะไรไม่แน่ใจ เป็นนิยายมาก่อน แล้วเขาก็เอามาทำเป็นละคร อันนั้นเป็นแบบ เป็นพีเรียดเหมือนกัน เป็นข้ามภพ สวัสดีค่ะ พี่เจนนี่ เวลาเหนื่อยๆชอบเปิด TikTok ดูตังเมหายเหนื่อยนึกว่าจะเหนื่อยกว่าเดิมซะอีก ทุกคนเห็นคลิปไปทะเลเมปะ อันที่โดนน้ำสาดอะคือไม่ได้เตรียมใจนะว่าจะสาด คือ คือเราก็นั่งอยู่ตรงนั้นตั้งนานอะน้ำไม่เคยสาดถึงตัวเราเลย พอตั้งคลิปถ่าย ถ่ายเท่านั้นแหละ น้ำสาดแบบฟับ นี่แบบ ฮะ แรงเกิน คลื่นแกก็แรงเกิน ขอบคุณฮะ พรุ่งนี้เจอพี่ตองไหม พรุ่งนี้เจอพี่ตองค่ะ พรุ่งนี้มีพี่ พี่น้ำตาล พี่ตอง มีแม่ก้องด้วย แอบสปอย พรุ่งนี้มีแม่ก้อง แล้วก็มี ใครอีกอะ มีเจ้าแก้ว มีใครอีกอะ จำชื่อไม่ได้แหละ อุ๊ย คลื่นเบาไปนะคะ อย่าร้ายนะ ขาตั้งกล้องเกือบล้มแล้วอะ อุ๊ย น้ำลายกระเด็น เขินจัง แล้วขาตั้งกล้องอะ โดนลมทะเลอะ สั่นอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็คือคนก็มองจัง มองทำไม ฉันก็แค่ถือขาตั้งกล้องกับโทรศัพท์ แล้วก็ตั้งกล้องถ่ายรูปเอง ต้องเหงาและทำให้ฉันต้องมีน้ำตา แล้วไม่ไปถ่ายรูปให้คนอื่นด้วยนะ ไม่เห็นเขาแบบมาคนเดียว แล้วไม่ก็ไปถ่ายรูปให้เขา แต่เมย์ไม่ได้ให้เขาถ่ายรูปให้ ไม่น่ารัก อืม อยากให้เขาได้รูปสวยๆไง ชอบแบบว่า ชอบถ่ายรูปให้ แล้วถ้าเป็นแบบ ถ้าเป็นเพื่อนอะ เวลาถ่ายให้ แล้วเวลาเมย์จะลงอะ เมย์จะแต่งรูปให้ด้วย สังเกตได้เลยว่าเวลาเมย์ลงรูปเพื่อนอะ เมย์แต่งให้เพื่อนหมดเลย ถ้าเพื่อนมีพุงก็จะบีบพุงให้ คือแบบว่าถ้าลิปซีดก็จะเติมลิปให้ เพราะไม่มีใครถ่ายให้พี่เมย์ได้ อุ๊ย เจ็บนะ อันนี้เจ็บ เจ็บจี๊ดเลย วันหลังถ่ายให้พี่บ้างได้ ไว้วันไหนเจอกันบอกให้เมย์ถ่ายให้ได้
จริงๆเธอต้องเม้นไว้ด้วยว่ามาฟังแล้วค่ะโดนพี่ลุงไล่มาฟัง
คนเดียวเราเมื่อไหร่จะมีแฟน เพราะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมีเมื่อไหร่เราก็เลยต้องไปเที่ยวก่อนเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรารอให้มีแล้วเราค่อยไปเที่ยวอ่ะเราจะไม่ได้เที่ยว ขนาดเรามีเพื่อนเพื่อนยังไม่ว่างไปกับเราเลย แต่เหมือนพอถ้าเกิดว่าช่วงไหนมีมีเรื่องให้เราเครียดเยอะๆอะเราจะไม่เอาความเครียดของเราไปใส่เพื่อนเท่าไหร่ไงถ้าเพื่อนไม่บังคับให้พูดจริงๆเราก็จะไม่พูดเราก็เหมือนจะแบบไปจัดการตัวเองก่อน เราก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยบอกเพื่อนด้วยนะถ้าแบบว่า ไม่ไม่ไม่จำเป็นจริงๆอะไรแบบเนี้ย เราเพิ่งมาสารภาพบาปกับน้องอะเพิ่งมาสารภาพบาปกับอิงว่าแบบเออ ไม่ได้สารภาพบาปหรอกคืออิงอะเห็น story ที่ถ่ายเมื่อวานที่บอกว่าเจอกันในไลฟ์ใช่ไหมแล้วมันอยู่ทะเล แล้วอิงก็พิมพ์มาว่าไปทะเลคนเดียวเหรอ นี่ก็ ใช่จ้ะ <laughs> แต่พี่กลับมาแล้วแล้วพี่ happy มากๆพี่ไม่เป็นไรเลยพี่โอเคมากนี่ก็แบบรีบพิมพ์ไปเลยกลัวน้องโกรธ หน้าสดสวยอุ้ยขอบคุณค่ะแฟนพี่เมย์อยู่ในไลฟ์ไหนคนไหน มากอดกอดกอด <laughs> รีวิวทะเลที่ไปเที่ยวคนเดียวเราชอบที่สุดเหรอ ชอบ ตอนนี้ทะเลที่ไปคนเดียวเราชอบที่สุดก็ยังเป็นสมุยอยู่ แต่มันก็จะแบบว่า ราคาค่อนข้างแบบค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ว่ามันแบบ มันทะเลสวยมันใดๆ พี่เมย์ชอบไอเนี่ยแต่ว่าช่วงนั้นที่พี่เมย์ไปอ่ะมันเป็นช่วง มันเป็นช่วงแบบว่ายังโควิดที่ต่างชาติเข้ามาไทยไม่ได้มันก็เลยทำให้ตั๋วไปสมุยอ่ะไม่ได้แพงมากแล้วก็ค่าที่พักสมุยอ่ะ ซึ่งตอนเนี้ยอันที่พี่เมย์เคยไปอ่ะมันแพงมากๆแล้วแต่ว่าตอนพี่เมย์ไปอ่ะมันไม่ได้แพงขนาดนั้นมันแบบราคาแบบเอื้อมถึงอ่ะ เอาไม่เตือนสวัสดีค่ะจีน่า สวัสดีค่ะทุกคนจริงสมุยทะเลสวยมากแล้วก็แบบว่าอาหารอร่อย แต่เนี่ยไม่อยากไปไอเนี่ยที่ภูเก็ตเกาะราชา แต่ว่าราคาค่อนข้างแรงก็เลยจะเว้นไปก่อน ลองไปเกาะหมากที่ตราดสวยมากๆยังเป็นธรรมชาติที่ตราดเมย์เคยไปแต่เกาะช้างกับเกาะกูดยังไม่ได้ไปเกาะหมาก เอ้ยเคยเอ้ย หรือเมย์ไปเกาะหมาก จำ จำไม่ได้แต่เมแต่เมไปไปไปที่ตราดมาสองครั้งแหละ กิฟหรือฟิลเตอร์ฟิลเตอร์สิกิฟอะไรจะลอยอย่างนี้ <chuckles> ชอบอาหารใต้ไหมชอบอาหารใต้ค่ะ เอาจริงอะชอบอาหารทุกภาคเลยยกเว้นภาคกลางไม่ค่อยได้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นานๆทีจะกินพวกแบบว่าพะแนงแกงเขียวหวานอะไรแบบเนี้ยนานๆทีจะกินชอบอาหารใต้ชอบแกงคั่ว แล้วก็แกงส้มชอบไอ้ซี่โครงผัด ชอบผัดสะตอ ชอบน้ำพริก ชอบไตปลาชอบขนมจีนของนครศรีธรรมราชที่มีผักเยอะๆส่วนอาหารเหนือก็ก็ชอบชอบไส้อั่วชอบน้ำพริก ชอบน้ำเงี้ยว อาหารอีสานก็คือ love <chuckles> <chuckles> love ไปหมดเลย เอาไว้จะแกงส้มใต้กับไตปลาไปให้ <gasps> ได้เลยหนู love แกงส้มใต้มากแต่ว่าหนูไม่ค่อยกินแบบว่าไม่ค่อยกินเนื้อปลาไม่ค่อยกินอะไรแบบนี้นะหนูกินแต่แบบว่าที่มันเป็นผักมาคือแบบไม่ว่าจะเป็นยอดมะพร้าวมะละกอหรือว่าเป็น อะไรอะ อะไรนะอีกอันนึงอะจำไม่ได้ ไปอ่านหนังสือก่อนนะ โอเคสู้ๆนะ ทำเองปลอดภัยค่ะ <chuckles> เนยคิดมาตลอดว่าแกงฮังเลคืออาหารใต้ฮังเลมันมันเหนือปะ อาหารอีสานแซ่บนัวใช่แต่เมย์ไม่กินพวกแบบดิบๆนะ แกงส้มใต้ใส่เนื้อสัตว์อะไรที่ชอบส่วนมากที่สั่งก็จะเป็นเป็นอะไรนะปลากระพงใช่ไหมคะ แกงส้ม ปลา หรือปลาอะไรก็ได้แล้วก็ ยอดมะพร้าวคือ love ที่สุดแต่ว่า เราก็จะไม่ค่อยเน้นกินปลาไงเราก็จะเน้นกินยอดมะพร้าว คุยเรื่องกินหิวเอาเปล่าไม่หิว อิ่มแล้ว <chuckles> อยากกินใบเหลียงผัดไข่ ใบเหลียงผัดไข่ในกรุงเทพคือแพงมากทั้งๆที่ใบเหลียงกำละแบบสิบห้าบาทยี่สิบบาทเอง ใช่ส่วนมากจะเป็นปลาใช่เหมือนแล้วแต่ปลาในฤดูนั้น ว่าเราก็อยากไปพังงา คือช่วงหนึ่งอะเมย์ไปพังงากับพี่นิ่มบ่อยมากแต่ว่าช่วงสองปีหลังนี้ไม่ได้ไปเลยแล้วก็เลยไม่ค่อยได้กิน ใส่ปลากระพงอร่อยสุดใช่ไหมเมย์ก็ชอบ สองร้อยห้าสิบเออแพงนะ เดี๋ยวใส่ยอดมะพร้าวไปเยอะเลย เย้ เมย์ love มาก เหมือนแบบ เป็นคนชอบกินอะไรที่มันเป็นผักมากกว่าเนื้อสัตว์ ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เหมือนแบบถ้ากินสตอผัดกุ้ง ก็จะกินแต่สตอ ทั้งทั้งที่เป็นคนชอบกินกุ้งมาก ในแบบบรรดาเนื้อสัตว์คือแบบว่าชอบกินกุ้งที่สุด แต่ว่าก็จะเลือกกินสตอมากกว่า เหมือนแบบผัดบักบรอกโคลี่ใส่กุ้งผัดผักรวมอะไรแบบเนี้ย ก็จะกินเป็นผักมากกว่าไม่ค่อยกินอะไรที่มันใส่เนื้อสัตว์ เหมือนแบบผัดผักบุ้งหมูกรอบก็จะกินไม่เป็น ก็จะกินเป็นแต่ผัดผักบุ้งอย่างเดียว พูดเรื่องกินพอดีเลยกำลังหิวค่ะ ยอดมะพร้าวอ่อน ใช่ อธิบายยังไงอ่ะ มันก็กรอบกรอบหอมหอม Mabuhay ฟิลิปปินส์พูดเป็นคำเดียวด้วย Mabuhay คำอื่นพูดไม่เป็น ไว้มาสอนนะว่าคำอื่นมีคำว่าอะไรบ้าง มันยังไม่ชินอุ้ยชินแล้วค่ะ อยู่คนเดียวจนชินแล้วค่ะ อยู่คนเดียวจนชินมาห้าปีแล้ว <laughs> คำว่ารักเธอ ยอดมะพร้าวผัดขี้เมาอร่อย ผัดขี้เมาที่มันใส่มีแบบว่าพริกไทยว่าพริกไทยอ่อนด้วยใช่ไหมคะ ใช่อันเดียวกันไหม เมย์เพิ่งรู้ว่าตัวเองชอบกินพริกไทยอ่อนเมื่อแบบสองสามปีมาเนี่ย มันอร่อย เหมือนเราเคยเห็นเธอในทีวี เธอเคยเห็นเราที่ไหนไหนพูดสิเริ่มหิวละ เก่งเก่งเอออันนั้นก็ชอบแบบว่ามันแบบชอบ feel ผัดฉ่าอะไรแบบเนี้ยที่มันแบบเผ็ดร้อน so beautiful thank you ชอบหมดเลยน้องเมย์ <laughs> เมย์ไม่ชอบกินผักคะน้า เพราะว่าเคยกินแล้วมันขม แต่ตอนโตอ่ะมันก็ไม่ได้ขมขนาดนั้นคือกินได้ แต่ว่าถ้าให้เลือกกินแบบผัดคะน้าหมูกรอบอะไรแบบนี้ก็จะไม่กิน กินเป็นกะเพรามากกว่า เพราะว่าพี่เมย์เป็นคนแซ่บใช่ไหม อะไรไม่แซ่บเราไม่กิน พี่กินมะระไหม แล้วแต่เจ้า ไม่กินทุกเจ้า แต่แบบว่าเป็นคนชอบกินผักแหนมอะทุกคนรู้จักผักแหนมปะผักแหนมที่แบบว่าเวลากินน้ำพริกอะเราต้องมีผักแบบหลายๆอย่างอะ แบบเยอะๆแล้วมันม่วนจอย พี่เมย์กินแครอทไหมกินพี่เมย์ชอบกินแครอทต้ม แครอทดิบไม่ค่อยกินแต่ชอบกินแครอทต้ม ผักข้างเคียงใช่ผักข้างเคียงที่ไม่มีเธอเคียงข้าง ในปีนี้ฉันไม่ต้องเหงานั่งมองใครเขาไม่ต้องอิจฉา แต่เมย์ชอบกาแฟร้อนหรือเย็นกาแฟเย็นค่ะถ้ากาแฟร้อนอ่ะเมย์จะกินเป็น แฟลตไวท์ แต่ว่าไม่ค่อยกินจะกินเวลาไปต่างประเทศเพราะว่าเมย์ไม่ค่อยกินกาแฟใส่นม เพราะว่าเมย์กับเมย์กินนมแล้วเมย์ย่อยยากแบบแต่นานๆทีก็กินนะไม่ใช่แบบไม่กินเลย ก็เลยจะกินเป็นเมนูโปรดคืออเมริกาโน่เย็นนานๆทีจะกินลาเต้เย็น แล้วก็ถ้าร้านไหนเป็นน้ำส้มสดหรือน้ำมะพร้าวสดก็จะกินเป็นแบบว่ากาแฟส้มมะพร้าวมะ เอ้ยส้มกาแฟ มะพร้าวกาแฟอะไรแบบเนี้ยแต่ส่วนมากจะกินอเมริกาโน่เย็นไม่หวาน ชาไข่มุกก็กินไม่หวาน ท้องอืดอ๋อไม่ไม่ได้อืดไม่อืดท้องไม่อืดแค่มันย่อยยาก ชอบแฟลตไวท์ร้อนเหมือนกันเลยใช่เพราะว่า แฟลตไวท์มันก็จะแบบว่าจำนวนกาแฟมันจะค่อนข้างโอเคเลย และปีนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะเธอ ในปีนี้ฉันไม่ต้องเหงานั่งมองใครเขาไม่ต้องอิจฉา เพราะฉันมีเธอที่เดินเข้ามา มาฉลองด้วยกัน ฉันไม่ต้องเหงามีมีเพียงแค่ฝันใน I don't understand what you're saying but it cute <laughs> Thank you อู้ขอบคุณโต๊ะหมีกอด <laughs> ขอบคุณฮะ อะไรนะเมื่อกี้ไม่อ่านอะไรไม่ แถวอโศกมีร้านกาแฟ มะพร้าวอร่อยเออแต่เมย์ไม่ค่อยได้เข้าไปกินกาแฟแถวอโศกเลย ร้านกาแฟ ที่เมย์ชอบ ที่กรุงเทพ ก็คือร้าน Factory แต่ก็จะ ราคาแบบแต่ไม่สูงมากโอเคเป็นราคาโอเคเลยไม่ไม่ไม่ได้เท่าคาเฟ่ทั่วไป แล้วก็ ถ้าแบบว่าเอาแบบความความเร็ว ความแบบเยอะก็จะเป็นวันทูที่แบบว่าไม่ใช่กาแฟแบบร้านนั่งนะ ก็จะเป็นวันทูแล้วก็เป็นแฟตแก้วง่ายๆ อ๋อ อีกร้านหนึ่งคาซาลาปินก็ชอบ ส่วนเราร้านกาแฟโปรดก็จะมีที่เชียงใหม่ เชียงใหม่มีสองร้าน มีบาริโซ แล้วก็มี อ่าจำอีกชื่อไม่ได้ที่เขาเป็นแชมป์ลาเต้อาร์ตอันนั้น วันนี้มีคนกล่อมนอนแล้ว เอะเอะร้านนั้นแบบทัดใจ ฮัลโหล อยากอยู่ต่อแต่ว่าอีกใจก็ท้อเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเราจะเดินหน้าต่อไป ใจสมใจอีกสักรอบไหม ให้ใจสมใจกับใคร <laughs> ขอบคุณนะคะ Can you say Mahal Ko Kayo What mean What mean What mean กับใครดี กับคุณไง จีบยังไง ให้เขาไม่มองว่าเป็นพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเขามองว่าเป็นพี่น้องจีบยังไงก็เป็นพี่น้อง ถ้าเขามองว่าเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ กลับจากทะเลแล้วหรือยังกลับแล้วครับกลับเมื่อวานกลับแล้วก็ไปไลฟ์ที่ช่องต่อ โอเคค่ะ ใจสมใจกับเรา I love you all อ๋อ Mahal Kohayo right พี่เมย์พร้อมเป็นแพทย์สนามยัง <laughs> แล้วทำไมพี่เมย์ต้องเป็นแพทย์สนามด้วยอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะ โอเคไหม เนยบอกไปว่าที่จีบไม่อยากเป็นพี่น้องอยากเป็นแฟน ใช่ เราต้องยอมรับให้ได้ก่อนถ้าเราเลือกที่จะจีบ ว่าหนึ่งจะบอกไปตรงๆเลย หรือจะสุดท้ายเขาก็จะเป็นพี่น้อง จีบยังไงถึงจะได้พี่เป็นแฟน เฮ้ย พี่เมย์จะแบกคุณเนยขึ้นไปไหวไหมคะ ไม่แบกค่ะ ทิ้งไว้นั่นเลยค่ะ <laughs> พักผ่อนได้เลยค่ะ ตังเมชอบจีบหรือถูกจีบคะ ตังเมไม่ ไม่เคยจีบคนอื่น ไม่เคยจีบคนอื่น น่าจะเป็นคนที่โดนจีบมากกว่า แต่ก็จะเป็นคนที่ ไม่ได้เปิดให้ทุกคนจีบ ถ้าเราเปิดให้ใครจีบก็แสดงว่าเรา เราชอบคนนั้น <laughs> เราถึงจะเปิดให้จีบ <laughs> แต่ไม่ ไม่เคย ไม่เคยจีบ เคยแต่แบบว่าชอบคนอื่น แต่ว่าก็จะดูว่าแบบมันจะเป็นไปได้ไหม ถ้า ถ้าเลือกที่จะว่า เออ มันเป็นไปไม่ได้เราก็เก็บไว้ในใจนี่แหละ <laughs> ไปแล้วนะทุกคน ไปแล้ว เดี๋ยวไปอ่านบทต่อ บ๊ายบายนะ กู๊ดไนท์นะ ไว้มาคุยเล่นกันใหม่ โอเคไหม โอเคไหม I love you นะ ฝันดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย <laughs> Take care นะ